ສະບາຍດີທຸກຄົນ ໝູ່ມີເພງໃໝ່ມາ reaction ໃຫ້ທຸກຄົນຟັງເລີຍເນາະ ເປັນເພງທີ່ອອກມື້ນີ້ເລີຍເນາະ ອອກໃໝ່ລ່າສຸດເນາະ ປ່ອຍໃນຊ່ວງສາມໂມງແລງຂອງມື້ວັນທີ ยี่สิบเจ็ด ມື້ນີ້ເລີຍ ຜ່ານໄປແລ້ວ ສີ່ຊົ່ວໂມງ ຊື່ເພງກໍຄືເພງອ້າຍມັນຈົນເນາະ ຂອງຮ້ອງໂດຍແບກຶກເນາະ Bigyai Seehalad ເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ featuring ກັບ Heo vvk ເນາະ ແຕ່ຜົນງານກ່ອນໜ້ານີ້ກໍໄດ້ໂດ່ງດັງເນາະ ກໍຄືຢາກເປັນລູກເຂີຍ ຄ່າດອງໂຄດແພງເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປຟັງຜົນງານລ່າສຸດເນາະວ່າຊິໄດ້ສະໄຕລ໌ໃດ ອອກມາແບບໃດ ເຮົາຟັງແລ້ວເຮົາພາຟັງຟັງກັນເລີຍເນາະ ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍເນາະ <laughs> ຟັງກັນເລີຍ.
ເປັນຄົນທຳມະດາທີ່ນ້ອງບໍ່ຫັນມາ ອ້າຍຄົນນີ້ກໍເລີຍບໍ່ມີລາຄາ ນ້ອງກໍເລີຍໄປກັບຄົນທີ່ຫຼູຫຼາ ອ້າຍຄົນນີ້ໄດ້ແຕ່ເຊັດນ້ຳຕາ ເພາະອ້າຍມັນຈົນເລີຍກິນແຕ່ໝີ່ມາມ່າ ໄປກັบคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่า เขาแหละล้อคือพระเอกดารา ส่วนโตอ้ายเป็นแค่เพียงหมา เพราะอ้ายคนนี้มันจนแต่เกิด และน้องเอ๋ยแถมหน้าตาอ้ายยังขี้เหร่อีก โอ้คักเลยแต่น้อยจนใหญ่อ้ายยังบ่เคยฮักไผเลยเพราะอ้ายมันจนน้องเลยบ่สน เลยบ่วนเพราะอ้ายคนนี้เป็นเพียงชาวไร่ชาวนาบ่ได้ขี่รถซุปเปอร์คาร์อ้ายนั้นมีแต่รถรถไถนาอ้ายเลยบ่ได้อยู่ในสายตา น้องลาเอ๋ยอ้ายฮักเจ้าอีหลีได้ความฮักที่ให้ไปมันเป็นความฮักจากใจอ้ายก็ฮู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้แต่ก็อยากบอกไปบ่อยากให้มันค้างคาในใจนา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  เป็นคนธรรมดาที่น้องบ่หันมา อ้ายคนนี้ก็เลยบ่มีราคา น้องก็เลยไปกับคนที่หรูหรา อ้ายคนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตา เพราะอ้ายมันจนเลยกินแต่หมี่มาม่า ไปกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่า เขาแหละล้อคือพระเอกดารา ส่วนโตอ้ายเป็นแค่เพียงหมาบ่สม
อ้ายคนนี้มีแต่กระเป๋าเจ็ดสีคงสู้เขาบ่ได้เขาใส่กระเป๋ากุชซี่เกิบที่อ้ายใส่ราคาก็ถูกดี ส่วนเกิบที่เขาใส่นั้นเป็นยี่ห้อไนกี้เว้าส่ำนี้น้องคงเข้าใจ ว่าอ้ายคนนี้มันจนส่ำใด สิ่งที่อ้ายมีก็คือหัวใจ ถ้าเจ้าต้องการอ้ายพร้อมให้ไป
เป็นคนธรรมดาที่น้ บ่หันมาอ้ายคนนี้ก็เลยบ่มีราคาน้องก็เลยไปกับคนที่หรูหราอ้ายคนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตาเพราะอ้ายมันจนเลยกินแต่มีมาม่าไปกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่าเขาแหละหล่อคือพระเอกดาราส่วนโตอ้ายเป็นแค่เพียงหมาบ่
เว้าส่ำนี้น้องคงเข้าใจว่าอ้ายคนนี้มันจนส่ำใด สิ่งที่อ้ายมีก็คือหัวใจ ถ้าเจ้าต้องการอ้ายพร้อมให้ไป
นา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  โอ้
เนาะทุกคน เพลงเราฟังไปแล้วมันก็บ่คือเพลงก่อนก่อนเนาะแบบที่แบบไปจีบสาวหยังมันก็เลยบ่บ่แม่นสไตล์อกหักแบบเศร้าหยังแต่ว่าเพลงปล่อยมาล่าสุดเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงสไตล์เศร้าเนาะอกหักค่อนข้างว่าไปมักคนที่แบบ เขา เออ งามหยังหั้นแหละแล้วบ่สมกันเนาะเราน่ะมันจนหั้นนะสิไปมักเขาแทนคนที่เขามักกันหั้นนะเขาก็งามหล่อกว่า แต่งตัวมีสไตล์กว่า เออ บ่ว่าจะเป็นเกิบ Nike เครื่องยี่ห้อทุกอย่างเนาะ อันนี้เราบ่มีอิหยังหั้นนะ เราก็ไปมักมันก็ต้องอกหักแน่ล่ะทุกคน อืม เพลงนี้ก็เป็นเพลงสไตล์เศร้าเนาะ เราก็บ่ค่อยสมหวังเลยเนาะ เพราะว่าเพราะอ้ายมันจนเนาะ ชื่อเพลงเรามันจน เราเลยบ่ไปสมนำไผหั้นนะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สไตล์เศร้าเนาะ เนื้อหาก็เศร้าทุกอย่างเนาะ เพราะว่ามันจนมันบ่สมหวังหั้นนะทุกคน อืม แต่ปล่อยเพลงออกมาคือชุดนี้ก็คือเศร้าแรงเนาะทุกคน ฟังแล้วก็ติดหูเนาะ ถือว่าม่วนเนาะทุกคน ฟังแล้วติดหู เอ็ม วี ก็คือเก่าเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเรา เพราะว่าเป็นวิวบ้านประเทศลาวเราเนาะ เป็นวิวที่แบบ อืม หลักล้านเลยเนาะ ให้ทุก เป็นวิวที่สวยสดงดงามหั้นแหละทุกคน เป็นวิวดีนะ สำหรับเพลงนี้ก็จบไปแล้วก็ออกผลงานสร้างผลงานมาได้ดีเนาะ พอภายในสี่ชั่วโมงนี่ทุกคน แปดหมื่นแล้วเนาะ สิฮอดแสนวิวแล้ว ไวแรง ไวแรงเนาะ ไวแรงทุกคน แบกกึกแบกกึกนะจ๊ะนี่ โหดร้ายเนาะ ให้ทุกคนไปฝากติดตามไปฟังเนาะ แล้วก็ฝากติดตามหมู่นำเนาะ เพลงนี้ก็หมู่สิมา reaction แต่ว่าเพลงนี้เนาะ หมู่สิมาให้คะแนนซะ เออ สำหรับส่วนตัวหมู่เนาะ แต่ว่าทุกคนก็บ่รู้เนาะ หมู่ให้คะแนนไปเลย อ่ะ เก้าจุดแปดคะแนนซะ เกือบเต็มสิบ เพราะว่าหมู่มักเพลงสไตล์เศร้าๆหยังแหน่เนาะ แต่แต่ว่าทุกคนนี่ให้คะแนนส่ำใดเนาะ เกี่ยวเห็นแบบใดนี่ก็คอมเมนต์มาเนาะ บอกหมู่ได้เลยเนาะ บ๊ายบาย ขอบใจ เจอกันในคลิปหน้า reaction เพลงใดล่ะ คอมเมนต์ได้เลยล่ะทุกคน บ๊ายบาย.